Rabbit Shopping เพื่อนซี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เหมือนอะไรวะ เคยเห็นปะ อ่ะพร้อมนะคะ
ครับ
อ่ะรางวัลอะไรโอ้โหช่วงนี้เดินสายรับรางวัลถี่มากค่ะคุณ
ไม่ นาน ๆ ทีคร
เอ้ยั
บ
น้ำปิงอ่ะ สองอาทิตย์ที่ผ่านมากี่รางวัลแล้ว
<laughs> ก็ โอ๊ย ก็เป็นช่วงที่ Golden Time ของชีวิต เพราะว่าช่วงนี้งานประกาศรางวัลแบบติดกัน ก็เลยแบบมีโอกาสได้จับบ้างอะไรบ้างครับ
เอออันนี้รางวัลอะไรคะ
อันนี้เป็นรางวัล How Rising Icon Award ครับ
เอ้ยการเป็น Rising Icon ในแบบของน้ำปิง
Rising Icon ก็เมื่อกี้ตอนที่อยู่ในฮอลล์คือหนาวมาก ขึ้นไปพูดอะไรก็ไม่รู้ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าก็ ดีใจครับ ด้วยความที่ครั้งนี้มันก็ตื่นเต้นด้วยเนาะ แล้วก็ที่สำคัญเลยคือเป็นครั้งที่ไม่มีคนมาให้กำลังใจ ก็เลยพูดอะไรที่มันแบบ
อืม
อาจจะงง ๆ ไปบ้าง ก็
อืม
พี่ ๆ ก็โปรดเข้าใจว่าน้อง ๆ ก็เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งครับ แต่ว่าก็รู้สึกว่า ขอบคุณที่ให้เกียรติมาก ๆ เพราะว่าน้ำปิงอะเคย เคยอยากมางานนี้ แล้วก็อยากมาแบบรับรางวัลที่นี่ ซึ่งปีนี้ก็ได้แล้วครับ ก็เลยแบบว่า
อืม
fulfill ความ ความหวังของตัวเองที่เคยมีไว้ อะไรอย่างงี้ครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันคือรางวัล Rising Icon เนอะแปลว่าแบบมีคนเห็นปิงเป็นไอคอน
ใช่ เอาจริง ๆน้ำปิงมองว่า
เออ
น้ำปิงอะเป็น เป็นนักแสดง เป็นศิลปินรุ่นใหม่ที่ อาจจะมีความ อาจจะมีความบางอย่างที่อาจจะไม่ได้ตรงตามขนบบางอย่างที่คนไทยเคยเจอหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่า
อืม
ด้วยความที่เราเป็นคนที่มีอะไรเราก็รู้สึกว่าเราอยากพูดกับแฟนคลับตรง ๆ เราอยาก เราอยากคุยกันด้วยความจริงใจแบบที่เราก็รู้สึกว่า เราก็ต่างให้ความจริงใจต่อกันและกัน อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ มันมีบางคนนะที่มองเห็นแล้วก็ให้คุณค่ากับ กับความเพียวแบบนี้ที่ ที่น้ำปิงมีให้เสมอ แล้วก็ในทุกครั้งที่มีโอกาสที่เราจะได้ทำอะไรเพื่อสังคมกลับไปอะ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำเนี่ย มัน จริง ๆ มันไม่ต้องทำก็ได้อะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเลือกที่จะทำ เพราะว่าเราอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ในการที่จะแบบ ไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่มาตรงนี้เพื่อได้รับความรักจากทุกคน แต่ว่าอยากจะตอบแทนความรักให้คนอื่นด้วย มันเลยรู้สึกว่า เออ ความเป็นไอคอนนี้ของเราอะ มัน มัน มันน่าจะถูกมองเห็น แล้วมันก็ได้รับ มันก็ได้รับ ความสุขบางอย่างกลับมาจาก จากรางวัลนี้เหมือนกันว่าแบบเฮ้ยสิ่งที่เราเป็นอยู่อะ
อืม
แม้ว่ามันจะดูแปลกและแตกต่างจากคนอื่นเหมือนกัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ ยัง ยังมีคนที่เห็นคุณค่าของ ของการที่น้ำปิงเป็นแบบนี้อยู่ การที่น้ำปิง ได้พูดออกมาเพื่อสังคมแบบนี้อยู่ ก็รู้สึกขอบคุณรางวัลจาก How Award มากครับ
แปลว่าทุกครั้งที่น้ำปิงออกมาพูดเราก็อยากที่ take action ในมุมของเราว่าสิ่งที่เราอยาก อยากให้อะไรกับ
ใช่ เอาจริง ๆ น้ำปิงมองว่ารางวัล Rising Icon น่ะอาจจะ มันคือความชื่อเสียงหรือความ โด่งดังใช่ไหมครับ หมายถึงว่ามันดูเป็น rising ขึ้นมา แล้วมันเหมือนพลุที่มันจุดขึ้นแล้วมันก็ระเบิดแตกคนได้เห็นว่าความสวยงามของพลุคืออะไร แต่สำหรับน้ำปิงมองว่า ไอ้ระหว่างทางที่มัน rising ขึ้นไปอะมันส่องแสงอยู่แล้ว แล้วในระหว่างที่มันจุดติดอะ มัน มันได้ ให้แสงบางอย่างกับคนที่มองเห็นมัน แล้วแบบทำให้คนหลายคนมีความหวังขึ้นมา น้ำปิงก็อยากเป็นพลุแบบนั้นที่แบบ เออ มันได้ inspire ให้คนได้แบบมองเห็นว่าการเป็นคนที่ดีขึ้น การแค่ได้เห็นคนคนหนึ่งพยายามเต็มที่แล้วเราก็อยากพยายามไปด้วยหรืออยาก support พวกเราอยาก support ศิลปินอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ มีความหมายกับน้ำปิงมาก รางวัลนี้อย่างที่เคยบอกว่ามันเป็นแค่อะไรที่มาเตือนใจเราเนาะว่าเฮ้ยวันนี้เป็นอีกหนึ่งปีที่เราแบบทำได้อย่างดีจนมีคนเห็นเรานะอะไรเงี้ย
อืม
แต่น้ำปิงรู้สึกว่าระหว่างทางที่มันมีคนได้เห็นว่าเฮ้ยแค่เด็กแบบน้ำปิงยังทำได้อะไรเงี้ยมัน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  inspire คนอีกเยอะรู้สึกว่าอันนั้นน่ะคือความหมายที่มันตอบโจทย์กับ Ri- Rising Icon นี้ครับ
แล้วเมื่อกี้บอกว่าค่อนข้างสั่น เพราะว่าไม่มีคนมาด้วย
ใช่
เฮ้ย
โคราชมันไกลไง
เอออ่ะไหนๆเมื่อกี้คุณบอกว่าโซฟาบางนามันสบายไม่ใช่หรอ เราท้าทายระบบอยู่นะ
เราก็ เราก็ต้องทำไปก่อน
เออ
เราก็ต้องเข้มแข็งไปก่อน เราอยากให้เขารู้ว่าเรารู้สึกยังไง
เออ เออ
เราเป็นคนรุ่นใหม่เราต้องแบบปกปิดนิดนึง อยู่ on social เราต้องแบบกึ่งๆอยากให้เขารู้
เออเหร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 อ
หน้างานอีกอย่างก็แล้วแต่
เออเออ
แต่ที่แน่ๆคือ โซฟาก็สบายดี
เออเราก็ท้าทายระบบ
ท้าทายระบบแต่จริงๆก็
เออ
ก็แอบเหงาอยู
เอ่อ
ก็เจอพี่อิงฟ้า เจอพี่ตาอู๋ยังบอกว่าช่วยเลี้ยงหน่อยครับวันนี้แบบว่าไม่มีคนอยู่ด้วย
<laughs> วันนี้ต้องหาคนเลี้ยงเลยเหรอ
วันนี้ต้องหาคนเลี้ยงคือพี่ๆอยากถ่ายคลิปอะไรหรือเปล่าครับเดี๋ยวขอถ่ายด้วยได้ไหมหรือทำอะไรอีกขอตามด้วยได้ไหมครับ
เออ
<chuckles>
เพราะแต่ว่าฝั่งโคราชเขาก็ดูไม่ได้ไม่ไหวนะระบบเขาก็รวนอยู่นะ
รวนเหรอครับ
เออมีร้องพรมร้องเพลงสื่อมา
รวนคือ เราก็เข้าใจว่าระยะทางมันเป็นเรื่องที่ยากจริงๆครับสำหรับน้ำปิงคือการ long distancing
เออ
ระหว่างโคราชบางนาเนี่ย ของน้ำปิงกับพี่ชายของน้ำปิงเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง
เออ
ค่อนข้างยากเหมือนกันครับในในในความสัมพันธ์ของกัลยาณโบรนี้ครับ
อืม พี่ชายก็มาว่ะ เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยมาเลยนะ มาเลยนะ
ก็รอดูอยู่แต่จริงๆเขาก็ส่งกำลังใจให้เรื่อยๆอยู่แล้วครับก็ก็เลยแบบ
อ่า
ห่างกันบ้างให้แบบความคิดถึงได้ทำงาน
อุ้ย เขินแล้วนะ อ่ะ
<laughs>
ไปทำบุญกันมาด้วยไปไข่โคกระบือกันมาใช่ไหมไปทำบุญมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อใช่ น้องโคน้องโคติดโบก็
คนที่บอก
โคติดโบ
อ่าอ่า
ก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นเลยครับก็ตั้งใจว่าอยากทำบุญคือเอาจริงๆนะมิงตั้งใจมาตั้งแต่แรกแล้วว่า
อืม
ไม่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้หรืออะไรยังไงเราอยากทำบุญใหญ่ซึ่งครั้งเนี้ยมันมันมันเหมือนเป็นการรวมใจของคนหลายๆคนหลายๆด้อมอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าการไถ่ชีวิตน้องโคน้องกระบือใดๆเนี่ยมันเป็นบุญใหญ่ที่ทำร่วมกันได้แล้วมัน
อืม
happy มาก
อืม
เราก็เลยถือโอกาสว่าอ่าในเมื่อมันมีเหตุการณ์แบบนี้แล้วอะงั้นไม่ต้องรอให้ใครมาแจกให้น้ำปิงงั้นเดี๋ยวน้ำปิงทำให้ทุกคนเองแล้วเราเราร่วมบุญไปด้วยกัน
เออ อืม
แต่สิ่งที่มันเห็นไปมากกว่านั้นคือแบบมันมีพี่ๆที่แบบมีโชคดีจากแบบการที่ได้เห็นแบบโพสต์น้องวัวเราอะไรเงี้ยหรือว่าได้เห็นว่ามีแฟนๆที่เขาแบบเออเอ็นดูในความเป็นน้ำปิงอะเอ็นดูในความปุ๋งที่แบบเออเห็นเห็นเราออกมาทำแบบนี้แล้วเรายิ่งเอ็นดูนะเรารู้สึกว่าเรา appreciate เพราะว่าทุกสิ่งที่น้ำปิงทำน้ำปิงแค่มีความตั้งใจที่ดีอะแม้ว่าในวันที่มันจะเจอเรื่องอะไรที่มันมาทำให้เราต้องแบบงงๆว่าเฮ้ยเกิดขึ้นได้ไงเกิดขึ้นกับเราอีกแล้วเหรอกับพวกเราอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยแต่เราก็รู้สึกว่าอย่างน้อยๆเราเราจะผ่านมันไปได้ด้วยด้วยความนิ่งด้วยความจิตใจดีของเราอะไรเงี้ยก็ก็รู้สึกว่าขอบคุณบุญบารมีใดๆก็ตามที่แบบทำให้เราผ่านพ้นวันที่มันดูเหมือนจะแปลกๆไปได้อะไรเงี้ยก็น้องวัวก็ทำให้ไทม์ไลน์แบบสว่างสดใสทุกคนลืมตาตื่นทุกคนเริ่มแบบว่าว้าว
เออ เออ
พร้อมกับน้องวัวติดโบก็ถือว่าน้องวัวให้โชคเหลือเกินนะครับก็ดีใจดีใจที่ได้แบบ
เคยเกิดคำถามไหมคะว่าช่วงที่ผ่านมาอะไรเอ่ย มันเกิดกับเราจังอะไรอย่างเงี้ย เคยมีคำถามไหมตื่นขึ้นมาแบบ เอ๊ะทำไมเป็นฉันอีกแล้วทำไมน้ำปิงอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีคำถามครับแต่ว่าสุดท้ายก็อย่างที่บอกแหละว่าชีวิตคนมันมีความยากง่ายในหลากหลายแบบแล้วเราที่เป็นคนที่กล้าพูดอะไรตรงๆแบบนี้หรือว่ากล้าที่จะพูดสื่อสารกับแฟนคลับในหลายๆเรื่องอะไรเงี้ยมันย่อมมันย่อมถูกตั้งคำถามในบางครั้งหรือย่อมถูกแบบมองแปลกๆมากกว่าคนที่อยู่เงียบๆอยู่แล้วซึ่งเราก็เลยยอมยอมยอมรับแล้วกันว่าการที่เราเป็นตัวของเราแบบนี้ได้ได้สื่อสารได้พูดออกไปแบบนี้ มันอย่างน้อยมันมันมันเป็นตัวเรามากกว่าแล้ว even มันจะมีคนเข้ามาตั้งแง่กับเราหรืออคติกับเรา มันไม่ได้มีผล สิ่งที่มีผลมากกว่าคือคนที่เขาได้เห็นว่าเราชัดเจนแบบเนี้ยเขาโดนตกด้วยความเป็นเราแบบนี้แล้วเขาจะอยู่กับเรายาวนานกว่านั้นเพราะว่าคนที่เป็น
อืม
Anti อะเขาไม่ชอบเราเขาก็อาจจะหนึ่ง สอง สาม สี่สักวันหนึ่งเขาก็ผ่านไปแต่คนที่อยู่กับเราระยะยาวอยู่กับเราในวันนี้พรุ่งนี้เนี่ยคือคนสำคัญโฟกัสจุดนั้นมากกว่าแล้วก็ก็เลยรู้สึกว่าเออไม่เป็นไรเลยแม้ว่ามันจะมีเรื่องแต่ถ้าเราเชื่อว่าตัวเราเองไม่ได้เป็นคนที่แบบทำทำไม่ดีอะบางทีมันไม่ได้มาจากการที่เราทำอะไรด้วยซ้ำเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้ matter กับการที่เราจะต้องมานอยอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ยเราโฟกัสที่การทำผลงานของเราดีกว่าทุกวันนี้คือตั้งใจออกออกงานออกไปแสดงออกไปอะไรให้ให้ดีที่สุดแล้วอะไรจะเกิดขึ้นคือ ปล่อยมันไป
แต่ทุกคนชอบการเป็นทำไวรัลของคุณไงทุกคนจะมีความสุขกับการแบบเออแบบความแบบ
ไวรัลเหรอครับ พี่ๆเป็นแฟนบอกว่า ไม่อยากให้ปุ๋งแบบว่าสัมภาษณ์จริงจังแล้ว
เออ
อยากฟังน้องพูดอะไรตลกๆก็
เออเออทุกคนอยากตามปุ่มพี่เก่งบ้างไง
อยากเติมปุ๋งเติมปุ๋งย่าง
เออ
เติมปุ๋งย่าง
เพราะว่าทุกคนก็อยากรู้สึกว่าอยากเติมปุ่มเหมือนคุณฮาริสบ้างทำไมไม่ได้แบบนั้นบ้างเออ
เติมปุ๋งมันมีหลายเลเวลใช่ไหมครับ
เออ
อ่ามันก็จะมีเลเวลบอกทุกกล้องเลยว่าเลเวลมันก็ต่างกัน
บอกทุกคนไป เออ เออ
ถ้าเกิดว่าคุณอยากอยากปลดล็อกการเติมปุ๋งเวลหนึ่ง
เออ
มันก็มีขั้นตอนอยู
อ๋อ่
แต่อยู่ดีๆจะจะเติมปุ๋งเลเวลแบบโบรกัลยาณโบเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่ทุกคน
ทำไมล่ะมาตรฐานน้ำปิงทำไมมันไม่เท่ากันนะปิง
คือจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะอ่าอยากให้มันมีความ Exclusive นิดนึง เราก็ไม่ได้ให้เติมปุ๋งทุกคน เราก็ดูอยู่บ้าง
ทำไมล่ะทำไมความความพิเศษ exclusive ทำไมต้องไปตกแต่ของคุณฮาริสล่ะ
ก็เขาเขาเขาก็
รางวัลมันเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> จริงๆเขาเขาก็ค่อนข้างแบบ เขาก็ค่อนข้างน่ารักอยู่เพราะว่าสมุดบันทึกความดีของคุณ
อ๋อ
ฮายิตเขาก็เยอะอยู่
อ๋อ
มันก็ดีอยากนั้นก็ดี
คือเรายังแบบพวกพี่ๆยังไม่ได้ดีเท่าคุณฮาริสก็ต้องทำใจไปอย่างเงี้ยหรอ
ดี เติมปุ่งเวลหนึ่งก็น่ารัก แต่เวลอื่นก็
มีกี่เลเวลนี่คุณฮาริสเขาอยู่เลเวลอะไรเนี่ย
อาจจะยังเปิดเผยจำนวนเลเวลไม่ได้
เลเวลนี้มีมีมีเขาคนเดียวหรือว่ายังมีใครบ้าง
คนเดียวอยู่ คนเดียวอยู่อะ มันไม่ได้ง่ายนะ ปลดล็อกการเติมปุ่งเลเวลที่มันสูงขึ้นน่ะ
มันอิจฉาไง เออมันมีแต่คำว่าอิจฉา
ก็ถ้าอยากปลดล็อกก็ต้องทำคะแน
เอ้า
น
พี่จะทำตามเขาทันได้ยังไงล่ะ
<laughs>
ทุกวันนี้เขาก็ทำคะแนนเกินพวกพี่ไปไกลละ
ไม่บ้าเขาก็ไม่ได้ทำคะแนนขนาดนั้น เราก็อยู่ห่างๆกันไงครับ อย่างวันนี้ห่างกันก็ ทำคะแนนได้น้อยลง
เอออ่ะก็คือถ้าใครอยากเติมปุ๋งเลเวลถ้าคุณฮาริก็ต้องทำคะแนนเยอะๆเอ้ออ่ะเอา
ทำคะแนนได แต่ก็ต้องรอดูด้วยว่า
เอาอีกแล้วเนี่ยเนี่ยไงเรามีโจทย์ไงน้ำปิงเธอมาตรฐานไม่เท่ากัน
อ่ะเดี๋ยวเราจะมีการแถลงไขต่อไปนะครับ เดี๋ยว
เออมาตรฐานมันไม่เท่ากัน
ในงานหน้าๆเดี๋ยวเราจะตั้งโต๊ะแถลงเกี่ยวกับการเติมปุ่งในทุกเลเวลนะครับเพื่อชี้แจงแก่พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ
เออ เอออ๋อโอเค เราจะมีไอ้นี่มาให้
ใช่ แล้วเดี๋ยวน้ำปิงจะมาพร้อมทนายความปุ๋งที่จะมาอธิบายว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากว่าเกิดมีการเติมปุ๋งเกินขนาดหรือว่าอะไรยังไง เพราะว่าก็ต้องเตือน
ถ้าเป็นอย่างนั้นเป็นเป็นอย่างคนที่นั่งรถไปร้องร้องเพลงไปอ่ะ <laughs> ในเกินขนาดละ
<laughs> คร
โอัเคค่ะขอบคุณนะคะน้องเปขอบคุณค่ะ
บ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ